สวัสดีค่ะ ช่วงนี้จะเห็นได้ว่ามีหลายปัญหากำลังลุมล้อมลุงพล ไหนจะกรณีที่ลุงพลแย่งไมค์ผู้สื่อข่าว เรื่องไม้ตะเคียน บุคคลที่เคยบอกว่าจะอยู่เคียงข้างลุงพลก็ตีห่าง ล่าสุด ซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่า ขอวิเคราะห์ความขัดแย้ง ระหว่างนายชัยพลวิภา หรือลุงพลกับสื่อมวลชน พบว่าลุงพลที่มีอารมณ์ที่รุนแรง ใช้ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ เจ้าอารมณ์ที่เกิดขึ้น เกิดจากเรื่องของดาวเสาร์ ดาวพระเคราะห์ โคจรทับดวงชะตาชีวิต ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา จนเป็นเหตุให้เกิดเรื่องความแตกแยก ถอนตัวของบุคคลที่เคยให้ความช่วยเหลือ ทั้งหมอปลา คุณอุ๊บ และทนายความ เพราะเกิดความไม่เข้าใจ จนกลายเป็นความขัดแย้งของผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือมาโดยตลอด และปัญหาที่เกิดขึ้น สร้างความแตกแยก เพราะลุงพลสร้างพญานาค ทำให้มีผลกระทบต่อชีวิต และก่อให้เกิดความล่มสลาย ซินแสเข่งยังได้กล่าวอีกว่า เพราะหลักของโหราศาสตร์จีน เมื่อเจ้าชะตาปีเกิด ขัดแย้งให้เกิดอาเพศ จะอยู่ร่วมพญานาคไม่ได้ จะก่อให้เกิดปัญหาเจ็บป่วย เครียด อึดอัด รำคาญใจ สับสน ก่อให้เกิดความไม่เข้าใจ สร้างความขัดแย้ง ปัญหาเรื่องไม่เป็นเรื่อง กัดกร่อนจิตใจ วิตกกังวล ก่อให้เกิดเหตุขุ่นเคือง ไม่เป็นสาระ ซึ่งจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อชีวิต กลายเป็นคนคิดนอกกรอบ สิ่งที่สำคัญที่สุด ตามหลักศาสตร์จีน ที่เกี่ยวกับการสร้างพญานาค การสร้างพญานาคในที่ดินของลุงพล อาจจะทำให้มีผลกระทบเกิดขึ้นหลายด้าน และเป็นปีที่ไม่ควรเอาเรื่องของพญานาค หรือมังกรเทพแห่งสวรรค์เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่จะมีผลกระทบต่อชีวิตและดวงชะตา จะเป็นอุปสรรคที่จะทำให้มีเหตุและได้รับแต่ความเดือดร้อน นอกจากนี้ช่วงจังหวะปี 2564 รอบอายุของลุงพลจะเข้าเคราะห์ การโคจรของดาวพระเคราะห์ ดาวเสาร์ ดาวแห่งอุปสรรค ก็ยังโคจรมาทับดวงชะตาของลุงพลอีกวาระหนึ่ง ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหากับเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้น ซึ่งการสร้างพญานาคเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรค มีผลต่อดวงชะตา อีกทั้งการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่ ควรที่จะต้องมีผู้ร่วมอนุโมทนามากๆ เพราะหากบารมีผู้สร้างไม่ถึง ก็อาจจะทำให้ผู้นั้นเกิดผลกระทบได้ นี่เป็นคำทำนายจากซินแสเข่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ